เข้าสวนผักยามแลงค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Yaisom สิเก็บผักกาดน้อยเนาะหรือว่าผักกาดซ้อย ออกดีเกินไปเนาะเกินคาดพี่น้อง ออก คุมผักชีหอม Yaisom เลย ผักชีหอมก็ออกดีดี Yaisom ก็สิลกออกไปกินบ้านค่ะ ทำการ ถอนลกออก งำกันอยู่ในนี่แหละค่ะพี่น้อง หนอนเพี้ยก็เริ่มมาแล้ว พอดีกินผักกาดน้อยเนาะค่ะกินกับน้ำพริก กระแซบอยู่ข้างๆนี่ก็ Yaisom คุดคุดคุดว่านผักชีลาวค่ะพี่น้องเอาขี้หมูโรยผักอะ เขียวงามเรื่อยๆส่วนหอมหัวแดง Yaisom ก็ เอาผักกาดซอยออกแล้วค่ะพี่น้อง ก็บอกค่อยงามเนาะเพราะว่าผักกาดคุมแต่ก่อน ก็เลยเปลี่ยนแบบนี้เริ่มลงหัวแล้วค่ะ ด้านนี้ก็ยังเอาออกไม่หมดเพลี้ยตัวอ่อนเต็มนึงค่ะพี่น้อง หนอนก็เยอะ ด้านนี้ก็ผักกาดซ้อย หอมแย้ก็โดนไก่คุ้ยเขี่ยไปแล้วค่ะพี่น้องเพอบ่ได้ เริ่มหูจักทางหากินแล้วบัดนี้ ผักชีหอมก็มีค่ะ ด้านนี้กวางตุ้งกินใบค่ะพี่น้อง Yaisom สีเด็ดใบไปกินเรื่อยๆเนาะ เด็ดเอาใบเขา สีนานเป็นดอก เคยปลูกแล้วก็เลยรู้สึกว่าดีพี่น้อง นี่เด็ดแบบนี้ หนอนก็มีค่ะ แบ่งญาตินำปั่นกันกินพี่น้อง เอาไปนึ่ง นึ่งกินจะกินง่ายกว่าเนาะเพราะว่าอายุเยอะแบบนี้ ย่อยย่อยดีพร้อมค่ะพี่น้อง ฟันมาดีก็ต้องนึ่งกินค่ะสิได้เปื่อยๆเฮาก็กินง่ายแบบนี้ จะติดตามรับชมกันเรื่อยๆนะคะ พี่น้อง รอเบิ่งรอชมเขาสิเป็นดอกช่วงใดแบบนี้ค่ะ งามดีพี่น้อง ปีที่แล้วก็งามด้านนี้ก็มะเขือเทศสีดาต้นกล้า ที่เพาะใหม่ Yaisom ก็ขุดปลูกเรื่อยๆค่ะ เข้าสวนยามแลงพริกจินดา ก็เริ่มดกแล้วเนาะพอได้เอาไว้ใส่ส้มตำตำมะฮุ่งค่ะ เสียงรถ เพิ่นมาแต่ลัดเอางัวค่ะพี่น้องไปล่ามทุ่ง ยามแลง Yaisom กะกำลังว่าจะกลับบ้าน ส่วนหลุมตรงนี้ ต้นพริกที่ บ่รอดกะสีไว้ปลูกมะเขือเทศคือกันค่ะพี่น้อง ด้านนี้ กลับมาด้านเก่าค่ะ ยามแลงแล้วก็ลมโวยโวยพี่น้องดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ มะเขือเปราะ ก็ติดหน่วยแล้วพี่น้องแต่ว่าลูกก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ก็พอได้กินอยู่ เริ่มเริ่มแล้วค่ะ อัดกันสองสาม พอต้นเขางามแล้วก็งามกันคือเก่าค่ะ แต่ก็ได้หลายหลุมเนาะ ซื้อถุงละสิบบาทเท่ากับปลูกได้หลาย มีทั้งดอกสีม่วงสีขาวพี่น้อง ชมบรรยากาศยามแลงเข้าสวนผักสวนครัว มีอย่างเขาก็ได้กินเนาะเล็กๆน้อยๆปลูกไปค่ะลดรายจ่ายได้หลาย ความสุขบ้านเฮา เฮาบ่ปลูกเฮาก็ได้ซื้อเพิ่น ปลูกไว้ละดี ปลูกเล็กปลูกน้อยไปตาม โอกาสแต่ละคนเนาะพี่น้อง อันนี้คือมะเขือเทศ พันธุ์ สีดา หน่วยใหญ่ๆปานหน่วยละมุดพุ่นแหละค่ะ ต้นหยุบก็มีค่ะ Yaisom รู้แล้วสาเหตุที่ต้นหยุบช่วงหลังๆเอาขี้หมูใส่ค่ะพี่น้องเป็นเชื้อราเนาะ เอาใส่บ่อยแบบนี้ ไตคือไตโคเดอร์มาก็เอาบ่อยู่ <laughs> ก็บ่ว่ากัน บางอย่างก็เอาบ่อยู่คือกันเนาะ พอทุเลาเบาบาง ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ผักที่ Yaisom เก็บผักกาดซอยแล้วก็ผักกวางตุ้งกินใบก็ได้แค่นี้แหละค่ะ Yaisom ก็สิกลับบ้านละค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ